สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บัวอยากชวนทุกคนมานั่งพักใจ พูดคุยกัน เรื่องที่เราอาจมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน เรื่องของใจเรา หลายครั้งเราใช้เวลาไปกับการดูแลคนอื่น เอาใจใส่ทุกเรื่องรอบตัว แต่ลืมไปว่า คนที่เหนื่อยที่สุดคือใจเรา วันนี้เลยอยากชวนทุกคนมาดูแลใจ ด้วยธรรมะง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ หนึ่ง. ใจเราเหมือนแก้วน้ำ เคยไหมคะ เวลามีคนพูดไม่ดีกับเรา เราก็เก็บไว้ในใจทั้งวัน เหมือนแก้วน้ำใสๆ ที่ถูกหยดหมึกลงไป ยิ่งคิด ยิ่งขุ่น ยิ่งเจ็บ แต่ความจริงคือ ใจเราก็เหมือนแก้วใบนั้น ถ้าเราเทน้ำขุ่นออก เติมน้ำใสเข้าไป ใจก็กลับมาใสได้อีกครั้ง ธรรมะของหลวงปู่ดุลเคยสอนว่า อย่าปล่อยให้สิ่งภายนอกมาทำให้ใจเราเศร้าหมอง เพราะสิ่งภายนอกเปลี่ยนตลอด แต่ใจสามารถนิ่งได้ การดูแลใจจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้ว่าเราจะไม่เก็บทุกอย่างไว้ในใจจนมันล้น มีเรื่องเล่า หญิงสาวกับหินก้อนใหญ่ไว้บนหลังทุกวัน เธอบ่นว่าทำไมชีวิตฉันหนักจัง พระอาจารย์จึงถามว่า แล้วทำไมไม่วางหินนั้นล่ะลูก หญิงสาวนิ่งแล้วพูดค่อยๆว่า เพราะฉันชินกับมันแล้วค่ะ หลายคนก็เหมือนหญิงสาวคนนั้น เราชินกับความทุกข์ ความกังวล ความเสียใจ จนลืมไปว่าเรามีสิทธิ์ที่จะวาง วางไม่ได้แปลว่าหนี แต่วางคือการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราไม่แบกมันไปต่อ ทุกครั้งที่ใจเราอ่อนล้า ให้ถามตัวเองค่อยๆว่า เรากำลังแบกอะไร และวางได้บ้างไหม สอง. ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่ไม่มีปัญหา หลายคนคิดว่า การมีใจสงบต้องไม่มีเรื่องอะไรให้ทุกข์ แต่ความจริง ใจสงบคือใจที่อยู่กับปัญหาได้โดยไม่ทุกข์เกินไป เหมือนทะเล วันที่มีคลื่นแรง เราไม่สามารถหยุดคลื่นได้ แต่เราว่ายน้ำเป็น เราก็ไม่จม
พระพุทธเจ้าสอนว่าจงมีสติรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อควบคุมมัน แต่เพื่อไม่ให้มันควบคุมเรา เวลามีคนเข้าใจเราผิด ให้เข้าใจแทนว่า เขามองในมุมของเขา และเราก็มีสิทธิ์จะนิ่งจากมุมของเรา นั่นแหละคือการดูแลใจตัวเองในแบบที่อ่อนโยนที่สุดค่ะ มีเรื่องเล่าเป็นเรื่องต้นไม้กับลมแรง มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ยืนอยู่กลางทุ่ง ลมพัดแรงทุกวัน กิ่งก้านของมันเริ่มโค้งงอ เหมือนจะหัก วันหนึ่งต้นไม้น้อยถามลมว่า ทำไมเจ้าต้องพัดแรงกับข้าขนาดนี้ ลมหัวเราะค่อยๆ แล้วตอบว่า เพราะถ้าเจ้าไม่เอน เจ้าอาจจะหักไปจริงๆ ฟังดูแปลกนะคะ แต่บางครั้งปัญหาก็เหมือนลมแรง มันไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มันสอนให้เรายืดหยุ่น การดูแลใจคือการรู้ว่าเราต้องไม่แข็งเกินไป ไม่ดื้อดึงกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เพราะใจที่อ่อนโยนคือใจที่อยู่เป็นและอยู่รอด เรื่องเล่าเกี่ยวกับแก้วแตกแล้วแต่ยังพยายามต่อ มีชายคนหนึ่งทำแก้วน้ำใบโปรดแตก เขารีบเก็บเศษแก้ว แล้วพยายามต่อให้กลับมาเหมือนเดิม แต่ต่ออย่างไรก็ไม่เหมือนเดิม วันหนึ่ง แม่ของเขาพูดว่า ลูกเอ๋ย บางอย่างเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ซ่อม แต่อยู่เพื่อให้เราเรียนรู้จากมัน ธรรมะเตือนใจ อดีตไม่ให้ต้องลืม แต่ต้องเข้าใจ แล้ววางมันอย่างอ่อนโยน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายหนุ่มกับเงาของเขา ชายหนุ่มคนหนึ่งชอบวิ่งไล่จับเงาตัวเอง เขาวิ่งไปข้างหน้า เงาก็วิ่งหนีไปข้างหน้า วิ่งกลับหลังเงาก็วิ่งตาม จนวันหนึ่ง เขานั่งลงเงียบๆ แล้วเห็นว่าเมื่อเขาหยุด เงาก็หยุดด้วย ธรรมะเตือนใจ เมื่อใจสงบ ปัญหาก็หยุดวิ่งตามเขา เหมือนเงาที่หยุดเมื่อเรานิ่ง ต่อด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องพระอาจารย์กับถ้วยน้ำชา มีชายคนหนึ่งไปหาพระอาจารย์เพื่อขอธรรมะ ระหว่างพูดคุยพระอาจารย์รินน้ำชาให้ น้ำชาเริ่มล้นถ้วย ชายหนุ่มตกใจแล้วพูดว่า ท่านครับ น้ำชาจะล้นถ้วยแล้วครับ พระอาจารย์ยิ้มแล้วตอบว่า ใจเขาก็เหมือนถ้วยใบนี้ เต็มไปด้วยความคิดของตัวเอง ถ้าไม่พรองออกบ้าง ก็ไม่มีที่ให้ธรรมะไหลเข้า ธรรมะเตือนใจ ก่อนจะเติมสิ่งดีๆเข้ามา ต้องกล้าวางสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนเสมอ อีกเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงชรากับกระถางต้นไม้ มีคุณยายคนหนึ่งปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน ทุกวันเพื่อนบ้านถามว่า ปลูกไปทำไม ยังไงก็คงไม่ได้เห็นมันโตเต็มที่หรอก ยายยิ้มแล้วตอบว่า ต้นไม้ไม่ได้มีไว้ให้ยายเห็นตอนโต แต่มีไว้ให้ยายมีความสุข ระหว่างที่รดน้ำ นั่นแหละค่ะ ใจคนเราก็เหมือนต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวันด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่รอให้ทุกอย่างดีสมบูรณ์ก่อน ถึงจะยิ้มได้ ธรรมะบอกไว้ว่า สุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกก้าวที่เดินไป การดูแลใจ คือการค่อยๆรดน้ำให้ความสุขเล็กๆ งอกขึ้นในใจเราเองทุกวัน อีกเรื่องเล่า หญิงสาวกับลูกโป่ง
มีหญิงสาวคนหนึ่ง ถือเชือกลูกโป่งแน่นมาก แม่บอกว่าปล่อยบ้างสิลูก มันจะได้ลอยสวยๆ แต่เธอกลับยิ่งกำแน่น เพราะกลัวมันหลุด สุดท้ายลูกโป่งก็แตกเพราะเธอกดแรงเกินไป แม่พูดแผ่วๆว่า บางอย่างถ้าเราจับแน่นไป มันก็พัง หลายครั้งเราก็เหมือนหญิงสาวคนนั้น เราจับความสัมพันธ์ไว้แน่นจนใจเราบอบช้ำ การปล่อยไม่ใช่แพ้ แต่คือการรู้ว่าเราพอแล้วกับความเจ็บ ธรรมะคือสิ่งแห่งการวางไม่ใช่การหนี เพราะเมื่อวางได้ใจจะเริ่มมีที่วางให้ความสุขใหม่ ๆ เข้ามา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระกับถังน้ำสกปรก มีพระรูปหนึ่ง เดินผ่านศาลาวัด เห็นถังน้ำสกปรกมาก ท่านไม่ด่าว่าไม่บ่น แต่เดินไปหยิบขันน้ำมาค่อยๆ ตักน้ำดีใส่ลงไปทุกวัน จนวันหนึ่ง น้ำในถังใสขึ้น โดยที่ท่านไม่ต้องเทน้ำเก่าทิ้งเลย ท่านบอกว่าจิตใจก็เช่นกัน อย่ารีบล้างสิ่งไม่ดีออก แต่ค่อยๆ เติมสิ่งดีเข้าไปแทน นั่นคือการดูแลใจที่แท้จริงค่ะ ไม่ต้องรีบเปลี่ยน ไม่ต้องฝืนเพียงค่อยๆ เติมความเมตตา เติมสติ เติมธรรมะเข้าไปในแต่ละวัน แล้ววันหนึ่ง ใจเราใสขึ้นโดยไม่รู้ตัว
บางครั้งใจของเราก็เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เหมือนต้นไม้ที่ผ่านแดด ฝน ลมแรงมานาน จนใบเริ่มเฉา วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งพักใจด้วยวิธีง่าย ๆ ที่เราเรียกว่า ธรรมชาติบำบัด เป็นการดูแลใจด้วยสิ่งรอบตัวที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ธรรมชาติไม่ได้เร่งรีบ เขาเติบโตช้า และนั่นแหละคือคำตอบว่าทำไม การเยียวยาใจต้องใช้เวลา มีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง. แสงอาทิตย์ยามเช้า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยแสงแดดอุ่นๆ แสงแดดตอนเช้าไม่เพียงให้พลังงาน แต่ยังปลูกฮอร์โมน แห่งความสุขในร่างกายของเรา ลองเดินออกมาหน้าบ้าน สูดลมหายใจลึกๆ สักสามครั้ง ฟังเสียงนก เสียงลม แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางครั้งสิ่งที่ใจต้องการไม่ใช่คำปลอบโยนยาวๆ แต่อาจเป็นเพียงแดดยามเช้าที่อ่อนโยนและลมหายใจที่สงบลง สอง. สัมผัสจากพื้นดิน ถ้ามีโอกาสลองเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าหรือดินเปียกหลังฝนตก ความเย็นจากพื้นดินจะดึงความเหนื่อยจากใจลงไปเงียบๆ นี้เรียกว่าการเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติ แต่ได้สัมผัสดิน ใบไม้ น้ำ หรือหิน ใจเราจะเริ่มจำได้ว่า ทุกอย่างในโลกนี้เชื่อมโยงกัน และเราไม่เคยโดดเดี่ยวเลย
สาม กลิ่นและสมุนไพรบำบัด บางวันเราเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ ลองให้กลิ่นธรรมชาติช่วยเยียวยา กลิ่นลาเวนเดอร์ช่วยให้หลับสบาย กลิ่นกุหลาบช่วยเปิดใจให้รับความอบอุ่น กลิ่นยูคาลิปตัสช่วยให้ใจโล่งขึ้น หรือจะจิบชาคาโมไมล์อุ่นๆก่อนนอน ก็ช่วยให้หัวใจเบาลง เพราะบางครั้งการดูแลใจไม่ต้องใช้คำพูด แค่กลิ่นที่ดีก็ปลอบใจเราได้ลึกมากแล้ว สี่ ลมหายใจกับสมาธิ ธรรมชาติของใจคือการเคลื่อนไหว คือการเคลื่อนไหว ถ้าอยากให้ใจสงบ เราต้องพาใจกลับมาที่ลมหายใจ ลองหามุมเงียบๆ นั่งสบายๆ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าลึกสี่นาที กลั้นไว้สี่วินาที ทำแค่ห้านาทีต่อวัน ใจจะเริ่มนิ่งขึ้น เหมือนสายน้ำที่ค่อยๆสงบหลังคลื่นชัด บางคนอาจเพิ่มการสวดมนต์เบาๆไปด้วย เช่น พุทโธ หรือบทสั้นๆ ที่ทำให้ใจอุ่นขึ้น ไม่ใช่เพราะคำสวดศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะมันทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ห้า ศิลปะและการเขียนบำบัด ลองหยิบสมุด สมุดเล่มเล็กๆขึ้นมา แล้วเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหรือผิด เขียนเท่าที่ใจอยากพูด หรือวาดรูปเท่าที่อยากระบายออก นี่คือศิลปะบำบัดที่ช่วยให้เรารู้จักใจตัวเอง ทุกคำที่เขียน ทุกเส้นที่วาด คือการพูดคุยกับตัวเองแบบอ่อนโยน ใจคนเราเหมือนสวน ถ้าเราไม่ดูแลมัน มันก็จะรกด้วยความคิดเก่าๆ การเขียนซึ่งเหมือนการถอนหญ้าออกจากใจทีละเส้น หก พลังของเสียงธรรมชาติ เสียงฝน เสียงคลื่น เสียงใบไม้ เป็นเสียงที่ช่วยปรับคลื่นสมองให้ผ่อนคลาย ลองเปิดเสียงเหล่านี้เบาๆตอนก่อนนอน หรือขณะทำงาน จะรู้สึกว่าใจยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม เพราะเสียงธรรมชาติไม่ได้เร่งรีบ มันเต้นตามจังหวะของโลก และใจเราก็ค่อยๆเต้นตามจังหวะนั้นอย่างสงบ ธรรมชาติไม่เคยเร่งให้ดอกไม้บานหรือฝนตก ทุกอย่างมีจังหวะของมันเอง ใจเราก็เช่นกัน อย่ายังคับให้ใจดีขึ้นในวันเดียว แค่ค่อยๆ ปล่อยให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาในแบบของเธอ และอย่าลืม ใจเราคือสิ่งสวยงามที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ถ้าเรารู้จักดูแลด้วยความอ่อนโยน ใจนั้นก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
วิธีง่ายๆ การดูแลใจในแบบดูตัวเอง คือการอยู่กับปัจจุบันในแต่ละวันมีดังนี้ หนึ่ง นั่งเงียบวันละ ห้า นาที คือนั่งหลับตา หายใจลึก ฟังเสียงใจตัวเอง ไม่ต้องแก้ แค่ฟัง สอง พูดดีกับตัวเอง คือทุกเช้าตอนตื่นนอน ลองพูดกับใจว่า วันนี้เราจะใจดีกับตัวเองนะ คือคำพูดนั้นมีพลังมากกว่าที่คิด สาม ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เราทำดีสุดในตอนนั้นก็เพียงพอแล้ว สี่ ขอบคุณตัวเองเสมอ คือให้พูดว่า ขอบคุณที่ยังยืนอยู่ ที่ยังพยายาม ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ใจเรายังเดินต่อได้ บทสรุป การดูแลใจไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่รู้ว่าใจเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการพักผ่อน เหมือนร่างกายที่ต้องการการนอนหลับ ขอให้ทุกคนใช้วันนี้เพื่อกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองอีกครั้ง เพราะเมื่อใจเราอ่อนโยนกับตัวเอง โลกทั้งใบก็จะอ่อนโยนกับเรามากขึ้นเช่นกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ ขอให้วันนี้ใจของคุณได้พักจริงๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ